สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเจนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ เรื่องของอากาศบนโลกนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนเกี่ยวกับอากาศรอบตัวของเรานะคะ ก็คือส่วนประกอบและความสำคัญของอากาศนั่นเองนะคะ เด็กๆอากาศเป็นสิ่งแวดล้อมที่ปกคลุมโลกของเราไว้ มีอากาศอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง เราเรียกบริเวณที่มีอากาศปกคลุมโลกนี้ว่าชั้นบรรยากาศ <coughs> ขออภัยค่ะ โดยมนุษย์ สัตว์ และพืชล้วนต้องอาศัยอยู่ภายในชั้นบรรยากาศที่ปกคลุมพื้นโลกนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักชั้นบรรยากาศกัน และก็เรียนรู้เกี่ยวกับบรรยากาศให้มากขึ้นนะคะ ครูเจนมีคำถามชวนคิดให้กับนักเรียนนะคะ ว่าอากาศมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรนะคะ และก็ข้อที่ 2 มลพิษทางอากาศเกิดขึ้นได้อย่างไร เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ หลังจากที่เราเรียนไปแล้วครูเจนจะกลับมาถามคำถาม2ข้อนี้กับนักเรียนอีกครั้งนะคะ นักเรียนคิดไว้นะคะว่าคำตอบที่นักเรียนได้นะคะ จะตรงกับที่เราเรียนหรือไม่นะคะ เรามาเรียนกันต่อเลยนะคะ อากาศรอบตัวเรานะคะ อากาศเป็นสสารในสถานะแก๊ส มีอยู่ทุกหนทุกแห่งรอบตัวเรานะคะ ไม่มีสีนะคะ ไม่มีกลิ่น จะประกอบด้วยแก๊สชนิดต่างๆนะคะ แล้วก็มีไอน้ำ แล้วก็ละอองต่างๆนะคะ เมื่อเรารู้จักนะคะ ส่วนประกอบของอากาศไปแล้วนะคะ ครูเจนจะมาพานักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า 112 ถึงหน้า 114 นะคะ เด็กๆ <coughs> เราจะทำการทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นการนะคะ เป็นกิจกรรมลองทำดูโดยการให้นักเรียนดูภาพแล้วบอกประโยชน์ของอากาศมานะคะ ภาพหมายเลข1นะคะ เขาใช้อากาศทำอะไรลูก คนกำลังเป่าลูกโป่งใช่ไหมคะ ใช้อากาศในการเป่าลูกโป่งให้มีขนาดใหญ่ขึ้น <coughs> ภาพหมายเลข2นะคะ มนุษย์ใช้อากาศสำหรับหายใจนะคะ แล้วก็ภาพหมายเลข3นะคะ ใช้อากาศในการสูบยางรถยนต์ทำให้รถยนต์เคลื่อนที่ได้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ <coughs> ส่วนประกอบของอากาศเราจะตั้งสมมุติฐานนะคะ ว่าอากาศมีส่วนประกอบเป็นแก๊สชนิดต่างๆและไอน้ำนะคะ จะจริงหรือไม่ เรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ขออภัยค่ะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ มีแผ่นพลาสติกใส หรือว่าจะเป็นถุงก็ได้นะคะ นักเรียนมาลองทำไปพร้อมๆกันกับครูเจนนะคะ หรือเราจะใช้ถุงใสก็ได้นะคะ เด็กๆการทดลองที่1นะคะ ก่อนเป่าลมนะคะ ของครูเจนจะใช้เป็นแผ่นพลาสติกใสนะคะ ก่อนเป่าลม แผ่นพลาสติกที่ครูเจนสังเกตได้นะคะ ก็จะมีแผ่นพลาสติกใสโปร่งใสแล้วก็สะอาดนะลูก ต่อมานะคะ ให้เราเป่าลมออกจากปากเรา1ครั้งใส่แผ่นพลาสติกใสนะคะ ครูเจนสังเกตเห็นว่าแผ่นพลาสติกใสของครูเจนมีรอยฝ้าบางๆขึ้นนะคะ หลังจากนั้นครูเจนก็เป่าครั้งที่2นะคะ ก็คือเป่าลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นครูเจนก็สังเกตเห็นว่าแผ่นพลาสติกใสมีรอยฝ้าที่หนาขึ้น เกิดละอองน้ำเล็กๆนะคะ และหลังจากนั้นครูเจนก็เป่าครั้งที่3ลงไปที่แผ่นพลาสติกที่เดิมนะคะ ผลปรากฏว่าแผ่นพลาสติกใสมีรอยฝ้าที่รวมกันเป็นละอองน้ำหรือหยดน้ำเล็กๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ของเด็กๆเป็นยังไงกันเอ่ย เด็กๆสังเกตดูนะคะ ที่ถุงพลาสติกก็สามารถทำได้นะคะลูก ทีนี้นะคะ ครูเจนจะมาสรุปผลการทำกิจกรรมของครูเจนนะคะ จากการทำกิจกรรมพบว่าเมื่อเป่าลม อากาศจะเคลื่อนที่ไปยังแผ่นพลาสติกใส จึงทำให้แผ่นพลาสติกใสมีรอยฝ้า แล้วรวมกันเป็นละอองน้ำหรือหยดน้ำ ดังนั้นในอากาศจึงมีไอน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่ด้วยกันนะคะ จากการที่เราทำกิจกรรมนะลูกจะทำให้เราทราบว่า อากาศที่เราหายใจเข้าไปมีส่วนประกอบของไอน้ำอยู่ จึงทำให้อากาศมีความชื้น ซึ่งเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต นอกจากนี้ในอากาศยังมีแก๊สชนิดต่างๆเจือปนอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆไม่ต้องกลัวผิดนะคะ ถ้าเด็กๆทำกิจกรรมแล้วเด็กๆได้ผลเป็นยังไง เด็กๆเขียนตามนั้นเลยนะคะลูก ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดนะคะ เพราะเราเอาตามที่เราทำได้นะลูก ช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะเห็นคุณครูพาทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะลูก เพราะบางครั้งนะคะ การที่เราเรียนออนไลน์นะคะ อาจจะทำให้เด็กๆไม่ได้ความรู้เท่าที่ควรนะคะลูก ก็คือเด็กๆเวลาเด็กๆสงสัย เด็กๆก็ไม่ได้ยกมือถามเลยเหมือนอยู่ที่ห้องเรียนนะคะ ดังนั้นคุณครูก็จะพยายามพาเด็กๆทำนะคะ ในส่วนที่เป็นการทดลอง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปิดเทอมกัน เราจะเรียนไม่ทันนะคะลูก ค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามคุณครูได้โดยตรงนะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ